เราเลิกกันเถอะพีท
ไม่อะเดีย เดียล้อเล่นใช่ไหม
ดื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ พีทก็เห็นอาม่าพีท แม่พีท เขาไม่ได้ต้องการให้เดียไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพีทเลย
แต่พีทอยากให้เดียเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพีทอย่าไปแคร์คนอื่นเลยนะเดีย
นี่ไม่ใช่ซีรีส์ไม่ใช่ละครนะ ที่กะเทยคนหนึ่ง ที่ยังไม่ได้แปลงเพศเลยด้วยซ้ำ จะมาเจอรักแท้กับผู้ชายคนหนึ่ง ยังไงอ่ะ เดียมันก็ของปลอม พีท ไปคบกับผู้หญิงจริงๆแบบที่อาม่ากับแม่พีทต้องการเถอะ
นี่เดียกล้าไล่พีทไปคบกับผู้หญิงคนอื่น ทั้งที่พีทสู้เพื่อเดียขนาดนี้เนี่ยนะ
พีทอย่าใช้อารมณ์สิ ดื้อไปมันก็ไม่มีประโยชน์ พีทเองก็ไม่มีความสุข เดียก็ไม่มีความสุข อาม่าพีทแม่พีทก็ไม่มีความสุข เราจะดื้อดึงคบกันไปทำไม
เพราะเรารักกันไงเดียเรารักกัน ไม่เป็นไรนะเดีย เดียอย่าเลิกกับพีทเลยนะ เดี๋ยวเรื่องที่บ้านเนี่ย พี่จะไปจัดการเอง ขอเวลาให้ครอบครัวพีทหน่อยนะเดีย พีทว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เขาจะเข้าใจในความรักของเรานะ
พีทก็เห็น ว่าที่บ้านพีทอยากให้พีทมีครอบครัวมากขนาดไหน เดียให้พีทไม่ได้ เดียให้พีทไม่ได้
ทำไม เดียไม่รักพีทเท่าที่พีทรักเดียเลยอ่ะ ได้ ถ้าเดียอยากให้พีท ไปคบกับดิว พีทก็จะคบกับดิว เพื่อเดียเอง เดียเป็นคนทำให้ความรักของเรา เป็นแบบนี้เองนะ
ตอนนั้นรู้สึกกดดันทุกอย่างมาเคยมาคุไปหมดเลยมันก็ต้องถึงจุดต้องยอมรับความจริงแล้วเนาะเราลองมาแบบแยกกันอยู่ไหมเธอลองไป คบกับผู้หญิงดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าตอนนั้น เสียใจไหมแน่นอนค่ะเสียใจที่มันความรักที่เราแบบเป็นครั้งแรกของเรา ทำไมมันยากจังในการที่เราจะมีความรักครั้งหนึ่งมันมีความคิดหนึ่งในหัวเข้ามาว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ว่าเรารักกันสองคนแล้วมันจะไปได้มันยังมีแบบหลายๆสิ่งที่เข้ามา
หนูเลิกกับพีทเขาแล้วนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูก คนเราเนี่ย รักได้ก็เลิกได้แล้วก็มีใหม่ได้ด้วย
มีใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดีเท่าพีทอีกไหมอะแม่
โอ้ยลูกเอ้ยโลกใบนี้เนี่ยมีผู้ชายอีกเยอะแยะมากเลยลูกหนูอาจจะเจอคนที่ดีกว่าพีทอีกหลายเท่าก็ได้นะ
แม่หนูเนี่ยมองโลกในแง่ดีจัง
เดียเอ้ย แกตัดสินใจอะไรลงไปแล้วเนี่ยแกต้องเด็ดขาดรู้ไหม ยอมรับมันให้ได้จะได้ไม่ไปวนกลับไปสู่อดีตอยู่อย่างนั้นรู้ไหม
แม่หนูเนี่ยความคิดวัยรุ่นมากเลยนะคะ <laughs> เขาเรียกว่า move on เป็นวงกลมค่ะ
โอ้ย อี move on อะไรของพวกแกเนี่ย แม่ไม่เข้าใจหรอกแค่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าหนูตัดสินใจทำอะไรลงไป หนูต้องเด็ดขาดอย่าไปห่วงหน้าพะวงหลังไม่งั้นก็ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดีรู้ไหม
จ้ะแม่ แต่หนูต้องใช้เวลาสักพักแหละ ตอนนี้หนูยังเจ็บอยู่เลย
ไม่เป็นไรนะลูกคนเก่งของแม่ คนดีของแม่
แม่นะคะ
ร้านนี้อร่อย
จริงเหรอ
เหมือนจะมากินเมื่ออาทิตย์ก่อน
เด็ดร้านนั้นแหละที่มากินกันเนี่ยอร่อยจริง
แซ่บ
สุดยอดจริง
สวัสดีค่ะคุณนาเดีย
สวัสดีค่ะ
มึงกูว่า วันนี้พริกน่าจะไม่ค่อยเผ็ดปลาร้าน่าจะไม่ค่อยนัวร้านตรงข้ามถัดไปอีกซอยหนึ่งใช่ร้านนั้นดีกว่าเฮ้ยนาเดียฉันว่าเปลี่ยนร้านดีกว่าร้านนั้นอร่อยกว่า ร้านนี้เฉยๆนะโซๆงั้นน่ะ
กลับก่อนนะไว้เจอกันนะคะไว้เจอกันค่ะ What?
นี่ขอโทษคุณ
นี่คุณ เดินให้มันดีๆหน่อยสิ
เพื่อนผมมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันเมาไปหน่อย
ไม่เป็นไร ฉันไม่เห็นว่าเพื่อนคุณเมานะ
จะว่าอะไรไหมครับถ้า ผมขอชวนคุณไปกินข้าวหน่อย
ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นวันหลัง แต่ว่า ผม add ไลน์คุณไว้ได้ปะ
โอเค
ผมฮัทนะ
นาเดียค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับคุณนาเดีย
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยว เก็บเพื่อนคุณไปด้วยค่ะ
เพื่อนใช่
ค่ะ
อยู่นี่ ไปแล้วนะครับ
จ้าเอ๋
รอนานปะ
นานสิ
ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ป่ามากค่ะ ถ้าฉันสั่งทุกเมนูเนี่ย คุณก็คงไม่ว่าเลยใช่ไหม
คุณไม่ทำอย่างนั้นกับผมหรอก ผมรู้
ก็ไม่แน่นะคะ
คุณเนี่ย ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวยนะผมขอสารภาพอะไรกับคุณอย่างหนึ่งได้ปะ ผมชอบคุณตั้งแต่ คุณขึ้นไปเต้นบนเวทีแล้วอะ
แหม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงๆ ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าคนสวยๆอย่างคุณเนี่ย ทำไมถึงขึ้นไปเต้นกับกระเทยพวกนั้น แต่จะคิดว่าคุณเป็นกระเทยเนี่ย ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าไม่มีกระเทยคนไหนสวยขนาดนี้หรอก
อย่ามาล้อเล่นนะอาพิกอะ กระเทยที่ไหนจะสวยขนาดนี้
พีทเขาไม่ได้ล้อเล่นนะคะ เดียเป็นกระเทยจริงๆค่ะ
ไอ้ยา
แก ฉันควรจะบอกนางดีไหมว่าฉันเป็นกระเทยอะ
ไม่ต้องบอก บอกตอนเดียวก็ตอนเลิกนั่นไปเลย
จะบ้าเหรอยังไม่ทันเริ่มเลยนะ
ก็ดูทรงก็รู้แล้วปะตอนเนี้ย ยังไงมาแอนตี้กันเลยขนาดเนี้ยคบไปกันยังไงไม่รอด
ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกถ้าเขารักอีนาเดียจริงๆอ่ะก็ต้องรับได้ปะขนาดอีพีทอ่ะยังรับได้เลย
พูดถึงพีททำไมดูหน้าเพื่อนด้วย
ขอโทษครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างพีทเนี่ย ถือว่าเป็นกรณีพิเศษไปเนาะ
เห็นไหม
กรณีพิเศษแต่ก็จริงนะแก มานั่งคิดดูแล้วอ่ะจะไปหาผู้ชายประเสริฐประเสริฐเหมือนพีทได้จากที่ไหนอีกอะไม่มีแล้วแหละบนโลกเนี้ย
เธอเจอ มันอาจจะมีก็ได้ไม่แน่นะถ้าเราไปบอกความจริงผู้ชายคนนั้นน่ะอาจจะเปิดโลกใบใหม่ของเขาเลยนะ
เปิดโลกแล้วก็ปิดโลกไปเลยค่ะร้อยทั้งร้อยพนันกันให้มันรู้กันไปเลยฉันว่ายังไงตานั่นน่ะก็รับไม่ได้หรอก
ได้งั้นพนันกันเป็นส้มตำอีป้าในมื้อหนึ่ง
อ่ะมากกว่าพันนะ
อ่ะได้พอใช่ไหม
พอ
เงินกูพอไหม ตาย
ชีวิตรักฉันใช่เรื่องที่พวกแกจะมาพนันกันไหมเนี่ย
เริ่มก่อน
ตกลง ฉันควรบอกหรือไม่บอก
ไม่บอก บอกไม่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 ไม่บอกไม่คนเดียวใช่ก็ได้ ถูกไหม เร็ว
กินอีกปะ
เอาสิ
สักคำหนึ่ง
นานา รู้ไหมฉันเดินอ้อมมอฉันไม่เจอใครเลยเจอแต่ผู้ชายหล่อมาก
ถ้าไม่พูดนี่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นกะเทยอ่ะ สวยจนแยกไม่ออกเลย
ฉันไม่ชอบกะเทยเหรอ
ไม่ได้ไม่ชอบ คือไม่ได้จะเหยียดนะ เดียคิดว่าฮัทเป็นคนอย่างนั้นก็
ไม่แค่สงสัยน่ะ
เราคิดว่า กะเทยบางคนน่ะ ถึงภายนอกจะสวยยังไงหรือว่าเหมือนผู้หญิงยังไง แต่ภายในก็ ไม่ใช่ผู้หญิงอยู่ดีอะ เพราะว่า ไม่มีจู๋อะ ยังไงก็รับไม่ได้อะ เดียมี
ฉันจะไปแปลงเพศเพื่อฮัท ทำไมแนนถึงเลือกมาคบกะเทยแบบเดีย
แนนเคยบอกเดียแล้วใช่ไหมว่าแนนไม่ใช่คนที่จะเอาเรื่องเพศมาตัดสินความรักอะ
ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร